พี่ ฝรั่งคนนี้เขาอยู่นานหรือยังเขาเป็นคนเร่ร่อนเหรอ
โอ้ย แล้ว นานแล้วเป็นบอกว่าอะไร ปีสองปี
โอ้ คือเขามาอยู่อย่างนี้แล้วเขาตอนคืนเขาไปนอนไหนอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวตอนคืนก็ไม่แต่ตี 5 เขาก็เข้ามาละ
อ๋อ อ๋อ
ทุกวันทุกวัน แต่เขาก็
บางทีเห็นเขานั่งยิ้มคนเดียว
แต่เขาก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครนะ
อ๋อ
เขาก็ไม่อะไรใครเขา
เขาก็นั่งคนเดียวของเขาอย่างเงี้ย
เขา
ผมซื้อว่าจะเอานี้ไปฝากเขาขนม
ได้เขาก็กินเขาก็เอา
เหรอ อืม
บางทีผมมีอะไรผมก็ให้เขา
อ๋อขอบคุณมากครับ <laughs> อ่ะ
เขาให้ บางทีผมมีขนมข้าวต้มอะไรผมก็ให้เขา
ครับผม
แต่เขาก็เอาแต่ว่าเรื่องความเดือดร้อนเขาก็ไม่ทำให้เดือดร้อนเขาก็ไม่ยุ่งกับใคร
ครับ อ๋อ เขาไม่ยุ่งกับใครเนาะ
เขาไม่ยุ่งกับใคร
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
เขาก็เอาให้เขา
แต่ที่ในสวนก็บอกว่าเขานิสัยดีนะ ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร ตัวใหญ่มาก
นี่เพิ่นนอน โอ้โหพี่น้องเอ้ยบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นซื้อน้ำมาให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทำงานอยู่นู่น นั่งรถไฟฟ้ามาที่นี่
บ่ได้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปของผมพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
แต่ก่อนทำงานอยู่ก็ที่นู่น
ใช่มันจะต้นเท่าไหร่มันมีข้างในเอาตรงนี้มีข้างในใช่
พี่เขาถามอะไรผมเห็นฝรั่งคนหนึ่งเขาอยู่มานานหรือยังที่ผมเดี๋ยว มัดม้วนๆไว้อะ
อ่า
นานแล้วเหรอพี่
ค่ะ
เขาเป็นคนเร่ร่อนเหรอ
ใช่
อ๋อ อยู่เขาแล้วตอนกลางคืนเขาไปนอนไหน
ช่วงที่มีเซเว่นเขาจะอยู่แถวหน้าเซเว่นอ่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้น่าจะแถวสีลมอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเขา แล้วเขาเวลาเขากินข้าวเขาให้ยังไง
ไม่มั่นใจอ่ะ
เขาเหรอ
ต้องถามแม่บ้านคนเก่าๆอะเขาจะรู้
แล้วผมซื้อของไปให้เขาได้ไหม
ได้
อ๋อ
อืม
เห็นเขานานหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ว่าจะแวะถามกลัวเขาไปพูดด้วย
ได้ได้ได้
<laughs> เห็นเขานั่งยิ้มอยู่คนเดียว
เมื่อก่อนเซเว่นตรงนั้นที่ยังอยู่อะนะตรงประตูห้าตรงนั้นเออประตูหกตรงเนี้ย
อืม ครับ
จะอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าดึกๆเหมือนจะแม่บ้านเคยบอกว่าจะไปอยู่แถวสีลมหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อตอนกลางวันเขาก็จะมานอนที่นี่
จะไปนอนที่สวนลุม
อ๋อครับครับ
แถวนั้นแหละ
ขอบคุณมากครับผม
จ้ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็ได้รู้กระจ่างแจ้งกันแล้วเนาะก็คือ ถามคนที่อยู่ในห้องน้ำเขาบอกว่าฝรั่งคนนั้นคือเป็นคนเร่ร่อนนะ แต่ว่า เราจะไม่พูดคำว่าสติไม่ดีเนาะเขาอาจจะอารมณ์ดีคนอารมณ์ดีเนาะเดี๋ยวเราซื้อของมาฝากเขา มีขนมปังน้ำ โค้กนมประมาณนี้เนาะ เอาที่เราไหว <laughs> ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ เดี๋ยวให้คนถือกล้องให้ด้วยยังไม่มาเพื่อนยังไม่มาเดี๋ยวเราไปดูเจ้าถิ่นก่อนแล้วกัน อ่ะดูเจ้าถิ่นก่อนครับ เอ๊ะ เจออะไร เจออะไรเนี่ย เจ้าเหมียว แกเจออะไร ทำไมหยุดนิ่ง เจอเงาตัวเองเหรออ้าว ยังไง ยังไง <laughs> ไปไหนอ่ะ เจ้าเหมียว ทำเป็นหูตึง เจ้าเหมียว เป็นหูตึง <laughs> ไปแล้วนะ เดี๋ยวลองไปถามลุงเขาดีกว่า พี่ ฝรั่งคนนี้เขาอยู่นานหรือยังเขาเป็นคนเร่ร่อนเหรอ
โอ้ย แล้ว นานแล้วเป็นโอ้อะไร ปีสองปี
โอ้ คือเขามาอยู่อย่างนี้แล้วเขาตอนคืนเขาไปนอนไหนอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวตอนคืนก็ไม่แต่ตี 5 เขาก็เข้ามาละ
อ๋อ อ๋อ
ทุกวันทุกวัน แต่เขาก็
บางทีเห็นเขานั่งยิ้มคนเดียว
แต่เขาก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครนะ
อ๋อ
เขาก็ไม่อะไรใครเขา
เขาก็นั่งคนเดียวของเขาอย่างเงี้ย
เขา
ผมซื้อว่าจะเอานี้ไปฝากเขา ขนม
ได้เขาก็กิน
เหรอ
เขาก็เอา
อืม
บางทีผมมีอะไรผมก็ให้เขา
อ๋อขอบคุณมากครับ <laughs> อ่ะ
เขาให้ บางทีผมมีขนมข้าวต้มอะไรผมก็ให้เขา
ครับผม
แต่เขาก็เอาแต่ว่าเรื่องความเดือดร้อนเขาก็ไม่ทำให้เดือดร้อนเขาก็ไม่ยุ่งกับใคร
ครับ อ๋อ เขาไม่ยุ่งกับใครเนาะ
เขาไม่ยุ่งกับใคร
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
เขาก็เอาให้เขาเขาก็เอา
ครับผม พูดไทยได้เหรอ อ้าวโอเคเลย โอ้เดี๋ยวเขานอนอยู่เดี๋ยวเขาตื่นก่อน เหรอ อ๋อ พี่เขาบอกสะกิดเรียกเขาได้เนาะ เราต้อง จะไปรบกวนเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาพูดคุยภาษาไทยได้นี่ เราก็ไม่กล้าที่แรก จะปลุกเขาดีไหมทุกคน แต่ที่ในสวนก็บอกว่าเขานิสัยดีนะ ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร ผมเขาเหมือนลามะเลยทุกคน ผมเหมือนลามะ เดี๋ยวรอให้เขาตื่นดีกว่าไม่อยากรบกวนเขา เนาะ วันนี้ ทำไมพระเอกนางเอก ของสวนลุมพินีนี้ไม่ยอม ขึ้นมาโชว์เนื้อโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเลย ไปไหนกันหมดเนาะ อ๋อตรงสะพานเดี๋ยวเดินไปดูตรงสะพานก่อนครับ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวรอให้เขาตื่นก่อน เขายังนอนอยู่ เราไม่กล้าไปรบกวน ตรงสะพาน ปกติเขาจะนอนอยู่แถวนี้แหละ เจ้าถิ่นนะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นวันนี้ หรือมาผิดเวลาตอนนี้ก็ วันนี้ก็ประมาณ บ่าย 3แล้วนะ ส่วนใหญ่เขาจะนอนตรงนี้ นี่ผู้บัญชาการส่วนใหญ่จะนอนตรงนี้ <laughs> ตัวใหญ่มาก เขาจะทำไมไม่สั่งการลูกน้องให้ไปต้อนรับนักท่องเที่ยวอ่ะมานอนแต่ตรงนี้ ไม่ขยันเลยอ่ะ หัวหน้ายังไงไม่ขยันเลย น่าจะเป็นผู้นำแถวนี้เลยนะ ตัวใหญ่ ผู้นำสวนลุม <laughs> ตัวใหญ่มาก พอดีเจอน้องๆ พอดีให้เขาถือกล้องให้พอดี ไปดี มาโดนระเบาะ โอ้โห เจอชาวต่างชาติ ตัวอ้วนเลย
ตัวใหญ่
นักท่องเที่ยวไม่กลัวเลยเหรอ
เออ ข้อยบ่ย้านเลยบ่
เออ
อ้าว
ตัวใหญ่มาก
บ่ย้านคนเนาะ จริงๆ มันต้องย้านเขาเนาะ เพราะเขาต้องย้านมัน
โอ้ ฝรั่งก็ไปไกลเกินเนาะ มันสิเอาหางฟาดเจ้าได้ไหมไง ออกมา อุดหนู
เป็นไงไอ้ตู่
ฮะ
เป็นจังได
เพิ่งมา
ฮะ
เพิ่งมา
เขาบ่
เพิ่งมาเมื่อกี้
เขาก็ย่างมาแต่สวน
เขาก็มา ย่างมาแต่สวนเบญกิติ
มาทางคุณ มาทางคุณนี่
เขาก็ เขาเบิ่งไปเบิ่ง ไปแต่คนไปไหนหมดเลย
เออ เดี๋ยวเพิ่นก็มา
นักท่องเที่ยวเพิ่นบ่ย้านเลยบ่ เพิ่นบ่ย้านเลยเนาะำหรับเฮานี่ย้านเลยเฮา
ส ฝรั่งเขาชอบนะ เนี่ย ถ่ายรูปกันยกใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มาก ระวังเขากัดนะ มันจะแงบนะ แงบแงบ
ระวังกัดนะ
ฝรั่งยิ้มเลย No, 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 no. No, no, no.
ไม่เอาครับ
No, no. ออกมาเถอะ เสียวแทน เสียวแทนนักท่องเที่ยว ออกมาเถอะ ท่าน อากาศเอาทางสวนไม่รับผิดชอบนะครับผม
เข้าใกล้
แงบนะ
ถึงสิเงียบจังได๋เด้อเฮาก็ย้านเหมือนกันเฮานี่
เออ ขนาดปลามันยังฉีกได้เนาะ
โอ้ย
น่าจะ อยาก เห็นคนแล้วก็ ไม่กลัวเลย แงบ
เป็นจังได๋
ฮะ
เป็นจังได๋เขาคือบ่ย้าน
ฮะ
เขาคือบ่ย้าน
ฝรั่งนี่สิแหละ เออเป็นรูป โอ้
คือเขากล้าจับเด้อ
กล้าจับไหมอ่ะ
ไม่กล้าจับ ไม่กล้าจับ
<laughs> เราก็กลัวเหมือนกันเนาะต่างชาติเขาไม่กลัวเลย
ดูมันจะเดินมา
ทำไมต่างชาติเขาแบบกล้าใกล้ชิดขนาดนั้น
มีกี่ตัว
ไว้ใจตัวขนาดนั้น
อันนี้ปกติมาถ่ายบ่อยไหมคะ
บ่อยครับ
มีกี่ตัวคะที่นี่
โอ้โหนับไปถ้วน
จริงเหรอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าจะให้นับ ถ้าจะตัวใหญ่ก็จะเป็นตรงนั้น จะนอนอยู่ตรงต้นเฟื่องฟ้าน่ะ
อ๋อปกติจะขึ้นมาใช่ไหม
ผู้นำเขา เขาจะมานอนตรงนั้นตัวใหญ่สุดนะ
อ๋อ
แล้วพวกเด็กๆเขาก็จะ
อ๋อนี่ไงตัวนี้หรือเปล่า
ไม่ใหญ่กว่านั้นอีกนั่นนอนตรงนั้นตรงดอกเฟื่องฟ้าเลยไปดู
อ๋อ
ตัวใหญ่มาก เป็น signature เลยนะ ชาวต่างชาติชื่นชอบมากที่นี่
ใช่เหมือนต่างชาติ
ใช่ครับ คุณมาถ่ายบ่อยไหมที่นี่
<laughs> ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
เอาเคยเอาให้อาหารกระรอกไหมถัดสวนจตุจักรเคยไปไหม
จตุจักรเหรอคะ
ใช่
อย่างคืออันนั้นคือให้ได้เหรอคะ
ได้ ต้องลองไปดู
แต่ว่าที่นี่คือส่วนใหญ่คือมาดูตัวนี้
ใช่ใช่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็น signature ของพระเอกนางเอกของเรา <laughs> แต่ถ้าสวนจตุจักรลองไปดูกระรอกน่ารัก
ใช่ไหมคะ
กระรอกน่ารักเอาถั่วไปให้เขา
เดี๋ยววันไหนจะไปสวนจตุจักร
เปิดดูช่องก็ได้นะ
ช่องอะไรคะ
ตามภาษาบ่าวลาวเลี้ยงกระรอกให้อาหารกระรอก
หมายถึงว่าพี่เปิดช่อง TikTok เหรอคะ
YouTube ครับ
YouTube เหรอคะชื่อช่องอะไรนะ
ตามประสาบ่าวลาว
ตามประสาบ่าวลาวโอเค เดี๋ยวไปติดตาม มีช่องอันนี้ไหม TikTok
TikTok ผมไม่ค่อยได้ทำ
อ๋อ แต่ว่าทำใน YouTube
ครับ
เดี๋ยวไปติดตาม
ครับ รับรองว่าน่ารักมากกระรอก ต้องลองไปวันสักวันหนึ่งอ่ะ
อยู่ไส
สวนจตุจักรไง
เขาบ่เคยไป อยากไป
เดี๋ยวพาไปสักมื้อหนึ่ง
เดี๋ยว
จักมื้อแล้วต้องโทรนัดกัน คันสิไป
เออ วันประมาณวันใดวันหยุดว่างงานนั่นแหละ ไป เดี๋ยวถือกล้องให้แน่ สิเอาอันนี้อาหารไปให้ฝรั่งเขานอนอยู่นั่น
ใช่ เอาปะ มาถือกล้องกัน สามารถเข้าถ่ายนำได้บ่นี่
ได้ ได้ ถ่ายเลย ถ่ายเลย ฝรั่งเร่ร่อน
ใช่
เขานอนอยู่พุ้น
เอายังไปให้เพิ่น เอาน้ำกับนม
เออ ซื้อของไปฝาก
ไอ้ตู่เพิ่นใจดี
อ่า
ใช่น่ะ
พุ้นนอนอยู่พุ้น เป็นระดับหัวหน้าได้นอนสบายอย่างเดียว
โอ้โห
สั่งการลูกน้องอย่างเดียว ให้ไปต้อนรับนักท่องเที่ยวนะว่าซั่น <laughs>
หัวหน้า
ระดับหัวหน้าไอ้นั่นน่ะ หัวหน้าสวนลุมนะ
หัวหน้าสวนลุม
พอดีแหละ มีคนถือกล้องให้แล้วครับ เดี๋ยวจะไปให้เขา ถามแล้วว่าเขาเว้าภาษาไทยได้ ฝรั่งอยู่มาเกือบ 2 ปีแล้วว่าซั่น เขาจะรู้เวลา ตอนคืนเขาจะออกไปนอนข้างนอก
นี่ก็ปิดจักทุ่ม
น่าจะ 2 ทุ่มวะ ตัวเงินตัวทอง คู่นี้เขาไม่กลัวเลยนะ ชอบทั้งผู้ชายผู้หญิง ไม่กลัวพระเอกนางเอกของเราเลย ซิกเนเจอร์ เอาถือน้ำขางหนึ่ง ขาง ถือคนละขางเลย
โอ้ นี่บ่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเอาอาหารให้ชาวฝรั่งเร่ร่อนพี่น้องเอ้ย ไอ้ตู้พี่น้อง โอ้โห เพิ่นนอน โอ้โห พี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้อง เพิ่นซื้อน้ำมาให้พี่น้อง โอ้ เพิ่นซื้อน้ำมาให้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ฮะ
มาใกล้ๆ เดี๋ยวกล้องไม่ได้ยิน
อ๋อ
เขาจะพูดอยู่คนเดียวนะส่วนใหญ่
อ๋อ
พูดไทยได้ไหม Speak Thai?
No, yes, not inside from the shelter. No? You don't know about?
ไม่ได้มาแล้ว No, we are ไม่หามัน different different.
เราก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่ไม่ no, no, no อยู่เครื่องใช่เครื่องติดต่อที่ไหนติดต่อที่ติดต่อชุดอ่ะ
อยู่ที่ไหน
ไม่ไม่ไม่ติดต่อไทยยังไม่มีไทยก็ติดต่อข้างในชุดก็ติดต่อใช่ไหม
เขาก็พูด
ตัว person ข้างในติดต่อ
TikTok ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ในข้างใน TikTok ไทยนั่นแบบว่า person
โอ้โห
ใช่ใช่จะมาชุดนั้นมันฟอร์ดข้างในแต่ ใช่แล้วก็แต่ที่ตอนนั้นจะพักที่ตอนนั้นมันใช่
อืมครับเป็นอะไร
ไม่ใช่ทำงานข้างในมัน
ผมทำงาน
คนนั้น ใช่ใช่มัน
อื
ข้างในหลาด
ม
นะก็แบบนั้น
อ๋อผมทำงาน
อืมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทำงานอยู่นู่น นั่งรถไฟฟ้ามาที่นี่
บ่ได้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปของพี่น้องสบาย
อ๋อแต่ก่อน แต่ก่อนไม่
แต่ก่อนทำงานอยู่ก็
ดีสวัสดีพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่อ่าใช่มันแต่ก่อนเท่าไหร่มันมีข้างในเออต้องไม่มีข้างในอ่าใช่มันจะนะมันติดต่อคนไปบินไปอเมริกาวอชิงตันแล้วก็
ที่นู่น
จอดที่ข้างหน้า ข้างนอกหุ่น ข้างนอกหุ่นแล้วก็มีพักไปข้างนอกหุ่นแล้วก็ไปที่ไทย ครับ
เขาก็จะคุยเรื่องของเขา
ใช่ ใช่ใช่ผมเข้าใจ มันติดต่อข้างนอกครับ จริงจริง
แล้วตอนเย็นคุณไปนอนไหน
อ๋อไม่ครับไม่ไป อ๋อ
ออกไปข้างนอก
ใช่
เขาปิดที่นี่เขาก็ไม่ให้นอนแล้วเนาะ
อ๋อ
โอเคผมเอาอันนี้มาฝากเนาะ
ครับครับ
ก็ สู้ๆ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ไปครับ
ไป
เขาก็ คุยรู้เรื่องอยู่นะเขา พูดภาษาไทยได้แต่เราบางทีเราฟังไม่ค่อยรู้ <laughs> ก็ เดี๋ยวมาให้เขา บางทีเขาก็พูด ไปเรื่อยเปื่อยเองของเขา เหมือนเขาบอกว่า เขาคุยเหมือนว่า เห็นผมทำงานเมื่อก่อนอยู่นี่ใช่ไหมอย่างเงี้ยก็พูด เหมือนเขาพูดไปเรื่อยๆนะครับ
เห็ดกินอยู่นะ
เขากิน มีพวกเจ้ามีหยังก็ซื้อมาฝากเอาโลด ทำดีกับเพิ่นนั่นแหละทำคอนเทนต์ไปนำ เพิ่นจะประจำนอนอยู่นี่ละ
เขาเจ้าไข่ประจำบ่
เพิ่งเอามาให้มื้อแรกคือกัน
ว่าก็มามื้อมาครั้งที่สองนี่แหละข้อยก็ได้ลงมื้อนี้
เอาย่างว่า
บ่ บ่ฮู้ซ้ำมามื้อแรกก็ได้ว่า มี
มื้อหลังมากอ่ะ ท่านคนไหนเห็นคลิปนี้นะไม่ว่ายูทูบเบอร์ลาวชาวลาวหรือว่าคนไทยเนาะก็สามารถซื้ออาหารมาให้ พี่เขาได้นะพี่คนฝรั่ง เขาพูดไทยได้ครับ แต่จะพูดแบบวกไปวนมาสักหน่อย <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ